สวัสดีค่ะ มีนาเองค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่อง mine สะใภ้ตุรกีนะคะ วันนี้มาชวนทำตัวนี้กันดีกว่า นี่ ขนมปังค่ะ แต่เป็นขนมปังหวานนะคะ สไตล์คริสต์มาส สามารถเอาไว้ตกแต่งได้ค่ะ ตกแต่งโต๊ะอาหาร ตกแต่งบอกเลยว่าทำง่ายมาก ข้างในไส้เนี่ยจะใส่เป็นอะไรก็ได้ จะใส่เป็น cinnamon ก็ได้นะคะ เป็น butter cinnamon ก็ได้ หรือว่าจะเป็นไส้ช็อกโกแลต ไส้แยมสตรอเบอรี่ ไส้แยมอะไรก็ได้ที่เราอยากได้ แต่ว่าเราจะทำเป็นรูปดาวแบบนี้ เนื้อขนมปังนะคะ จะมีความนุ่มหนึบ เหมาะกับสไตล์คริสต์มาส เพราะว่าเป็นสูตรยุโรปแท้ๆเลยค่ะ อยากให้ทุกคนลองนะคะ ทำง่ายๆ ไปเริ่มทำกันเลยจ้า ก่อนไปฝากกดไลค์กดแชร์ให้ก่อนนะคะ เราไปเริ่มทำกันจ้า เราเริ่มจากนมนะคะ นมอุ่น 200 ml นี่เห็นไหม 200 ml อยู่ตรงนี้ 200 ml นะคะ หรือว่าเศษ3 ส่วน 4ถ้วยตวงนั่นแหละอ่ะ น้ำตาลทรายค่ะ 1 ช้อนโต๊ะใส่ลงไป เพราะว่าเราจะพลูฟยีสต์ก่อน ยีสต์นะคะ 2 ช้อนชาเหมือนเดิม เสร็จแล้ว คน รอให้ยีสต์เขาทำงานค่ะ แป๊บหนึ่ง วันนี้มีนาขอนวดเครื่องนะคะ เพราะว่ามีนามีธุระต่อค่ะ เดี๋ยวจะนวดเครื่อง ในนี้นะคะก็จะเป็นยีสต์ที่ทำไว้เรียบร้อยแล้ว วันนี้จะทำเร็วๆเลย ใส่ลงไปเลยค่ะ ไข่แดง2ฟอง 1 ฟองแล้วนะคะ มีนาใช้เบอร์2นะ ไข่เนี่ยเอาออกมาจากตู้เย็นเลย จะอุณหภูมิห้องก็ได้ค่ะ ตัวนี้ของเราคือมันไม่มีปัญหา มันเป็นสูตรฝรั่งนะคะ ไข่แดงเบอร์2 2ฟอง เกลือป่นนะคะ 1 ช้อนชา แล้วมีนาจะใส่น้ำตาลเพิ่มไปอีกเศษ1/4ถ้วยตวงนะคะ ทุกอย่างเนี่ยชั่งไว้ให้หมดแล้ว เราก็แค่ตีส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน ไข่ขาวเก็บเอาไว้นะ ไข่ขาวไว้ทาหน้าขนมปัง อ่ะ ใส่แป้งสาลีอเนกประสงค์ลงไปค่ะ ค่อยๆใส่ลงไปนะ ใครจะใช้แป้งขนมปังก็ได้ ตอนนี้มีนายังใส่ไม่หมด คือค่อยๆใส่ลงไปก่อน ใช้ช้อนคนรวบๆค่ะ ให้เข้ากัน เดี๋ยวแป้งเดี๋ยวสรุปให้นะ เดี๋ยวเราจะนวดนิดนึงนะคะ เร็วเกิน เนี่ยค่ะ พอเรารวบได้เป็นก้อนแล้วแป้งเนี่ยใส่ทั้งหมดประมาณ 3 ถ้วยตวงครึ่ง หรือ 3 ถ้วยตวงกับอีกเศษ3/4ถ้วยตวง ใส่ลงไปได้เลย นวดมือได้ค่ะ เนยนะคะ เนยจืด อุณหภูมิห้อง หรือว่าเนยจืดที่มันเป็นเย็นๆก็ได้ ใส่ไปประมาณ 30 กรัม หรือ 1 ช้อนโต๊ะครึ่ง นวดค่ะ นวดให้เนยกับแป้งเข้ากันเป็นพอ นวดแค่แป้งพอเข้ากันพอค่ะ เพราะว่าแป้งตัวนี้มันนวดง่ายอ่ะเสร็จแล้ว แบบนี้เห็นไหมแป้งก็จะได้เป็นแบบ แค่แป้งเขาเนียนๆก็พอค่ะ คือแบบนี้ เดี๋ยวเราพักแป้งนะคะ ให้เขาขึ้นเป็น2เท่า ระหว่างพักแป้งมีนาก็จะไปทำธุระค่ะ เพราะวันนี้อากาศหนาว เดี๋ยวพอแป้งขึ้นเดี๋ยวเรามาเจอกันจ้า น้องหมาเห็นน้องหมาไหม กลับมาจากทำธุระเรียบร้อยแล้วนะคะ มีนาไปบ้านแม่สามีมาด้วยแหละ ไปขอของกินมา บอกแม่ หนูขออะไรกินหน่อย แป้งเขาก็ขึ้นแล้วนะ คือแป้งตัวนี้ไม่จำเป็นต้องนวดให้นุ่ม เพราะว่า เรา ตัวขนมปังตัวนี้มันไม่ใช่นุ่มปล่อยๆค่ะ มันเป็นขนมปังแบบว่าสัญชาติยุโรปสไตล์ยุโรปเลยอ่ะ เห็นไหม คือมันไม่ใช่ขนมปังแบบญี่ปุ่นอะ เป็นขนมปังที่นวดง่ายมากค่ะ เพราะฉะนั้นไม่มีเครื่องก็สามารถนวดได้ เดี๋ยวเราจะแบ่งเป็นทั้งหมด 12 ก้อนนะคะ เพราะฉะนั้นมีนาจะตัดเป็น 3 ก่อน 3 แล้วก็ตัดเป็น 4 ถูกไหม4 3 12 แบ่งเป็น 12 ก้อน ปั้นเป็นก้อนกลมๆค่ะ แหมพอมีอาหารเนี่ย พอมีขนมปังนะ เราก็ต้องทำเนื้อตุ๋นถูกป่ะ เนื้อตุ๋นที่มันแบบว่าฉีกมาเป็นเส้นๆอ่ะ ทานคู่กับแครอท ทานคู่กับมันฝรั่งที่ผสมชีสมันบดอ่ะ เดี๋ยวไปซื้อเนื้อก่อน เสร็จแล้วเราจะหาอะไรคลุมไว้ค่ะ เอาพลาสติกเนี่ยเราค่ะคลุมไว้ พักแป้งไว้อีกประมาณ 10 นาทีนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาทำกันต่อ ระหว่างที่เราพักแป้งเนี่ย มีนาจะมาผสม คือพ่อมีนาเนี่ย พ่อสามีอ่ะเขาออเดอร์มาว่าเขาไม่เอาไส้ข้างในเป็นเนยนะ เขาบอกอย่างนี้เขาอยากได้เป็นน้ำงา ซึ่งคนตุรกีนะมันจะมีน้ำงาบดครีมน้ำงานั่นเอง แต่ว่า ส่วนผสมจริงๆแล้วค่ะ ถ้าใครไม่มีนะ สามารถใช้ เหนื่อย สามารถใช้ไอ้นี่ได้ค่ะ เนยนะคะ เนยอุณหภูมิห้อง 6 ช้อนโต๊ะ แล้วก็น้ำตาลทรายแดงค่ะ ประมาณเศษ1/3ถ้วยตวง กับ ผงชินามอนอ่ะ เอามาผสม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 กันค่ะ พอให้นำเป็นเนื้อครีมอ่ะ เอามาทาระหว่างชั้นได้ คือนี่คือสูตรหนึ่ง หรือว่าใครจะเอาเป็นแยมสตรอเบอรี่ แยมราสเบอร์รี่ก็ได้ค่ะ ทาระหว่างชั้นก็ได้ ขนมปังที่มันเป็นออกมา มันจะเห็นเป็นสีแดงๆ แต่มีนาไม่ใช้ เพราะว่าพ่อสามีเขาบอกว่าเขาขอน้ำงา เดี๋ยวจะเอาน้ำงามาให้ดู ครีมงาค่ะ ถ้าใครมีนะคะ คือมีขายที่ไทยแหละ พิมพ์ไปว่าครีมงานะคะ เขาก็จะออกเป็นสีขาวๆ นั่นคือครีม นั่นก็คือครีมงาสไตล์เมืองไทยอ่ะ แต่ถ้าเป็นตุรกีมันจะมีสีนี้ ตัวสีเนี้ยคือเขาไม่ได้คั่ว ถ้าเป็นสีน้ำตาลแปลว่าเขาคั่ว คือเอางาเนี่ยแหละค่ะมาคั่ว แล้วก็ เอาไปบดกับเครื่องทำกาแฟจนเขาเป็นแบบ เป็นน้ำงาแบบนี้เห็นไหมคะว่าเขายังมีแบบนี่อยู่ เพราะสามีกินแบบนี้ เพราะฉะนั้นมีนาก็จะใส่ลงไปค่ะ ประมาณครึ่งถ้วยตวงนี่แบบนี้ คือมันอยู่ที่ว่าเราสามารถเติมได้อ่ะ โรยแป้ง รีดค่ะเอาก้อนแรกเนี่ยแหละค่ะมารีด ให้มันได้ประมาณ25เซนค่ะ25เซนวง25เซนนะถ้ามันเด้ง ไม่เป็นไรค่ะเป็นเด้งเป็นเรื่องปกติ รีดให้ได้เนี่ยอย่างเงี้ยค่ะ25เซนความกว้าง25เซน เส้นผ่าศูนย์กลาง25เซนนั่นเอง นะจ๊ะ แล้วก็พักเอาไว้ รีดให้หมดทุกอันนะคะนี่สามารถดึงได้เห็นไหมเดี๋ยวเรารีดให้หมดทุกอัน เราสามารถรีดแบบนี้ได้นะเดี๋ยวจะบอก เทคนิคแม่สามี เขาจะเอาแป้งเนี่ยโรยลงไป มองไม่เห็นใช่ไหมอะเทคนิคแม่สามีเขาจะเอาแป้งโรยลงไปแบบนี้เยอะๆแล้วเขาก็จะรีดอันแรกก่อน ให้มันเป็นแผ่น แบบนี้ แบ่งเป็น10ก้อนจะดีกว่า12ก้อนนะคะคือมันจะรีดง่ายกว่าเดี๋ยวมีนาเขียนนะว่าแบ่งเป็น10ก้อนนะ แต่ตัวมีนาเนี่ยแบ่งเป็น12นี่แม่สามีก็ทำแบบนี้ แล้วเขาแป้งโรยเยอะๆอย่างนี้ แล้วเขารีดที่2แผ่นเลย ไม่ติดเหรอคะมันไม่ติดเนี่ย รีดได้ที2แผ่นค่ะแม่สามีรีดที4แผ่นเลยนะแล้วเราก็จะกลับด้าน เราก็รีด เห็นไหมคะนี่เดี๋ยวพอดึงออกมานี่ มันไม่ติด แบบนี้แล้วเราก็จะโรยแป้งลงไปอีกถ้าสมมุติว่าเราอยากแบบว่ารีดให้มันแผ่นบางกว่านี้ เราก็จะแบ่งได้เป็น2แผ่น เห็นไหมคะเป็นแผ่นสวยเชียวพักเอาไว้ก่อน เราจะรีดให้ครบทุกแผ่นนะคะเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันรีดทีละ2แผ่นนี่แหละแบบนี้นะ มาค่ะอันล่าสุดรีดที3อันเลยนะคะเป็นอันสุดท้าย มีนาก็รีด3อันเลยแหละ3แผ่นรีดได้ค่ะไม่มีปัญหานี่ไงอ่ะเดี๋ยวลอกให้ดู เห็นไหมคะเขาก็จะไม่ติด นี่มันจะได้แบบนี้1แผ่น2แผ่นครบ12แผ่นแล้วนะคะคราวนี้ มีนาจะสอน กระดาษไขมาค่ะ กระดาษไขไม่มีนะคะใช้เป็นถาดเนี่ยนะคะทาเนยไว้นะอ่ะ วางแผ่นแรกลงไป นี่ น้ำตาลก็คนผสมให้เข้ากันแบบนี้แล้วก็ทาไประหว่างชั้นค่ะแบบนี้ นะก็จะใช้แบบนี้ ทาไปค่ะ ที่ไทยเรียกว่าครีมงานะคะสามารถซื้อได้ตามอินเทอร์เน็ตเลยนะคะ ตัวนี้มีนาไม่ส่งเด้อค่าส่งมันแพง แล้วตัวน้ำงาเองมันก็แพงออกมาในตัวอยู่แล้ว ทานะคะไม่ต้องให้ถึงขอบแล้วก็โรยน้ำตาลนิดนึง เพราะว่าตัวงาเนี่ยเขาจะมีรสชาติของเขาไงโรยน้ำตาลทรายนิดนึง เอาแผ่นที่2เนี่ยค่ะแปะลงไป แบบนี้แล้วเราก็จะทาน้ำงา ทาแล้วก็โรยเนี่ยค่ะโรยน้ำตาลทรายลงไปหน่อยนึง แล้วก็โปะลงไปแบบนี้ มันใหญ่กว่าไม่เป็นไรแต่เราตัดออก น้ำตาลค่ะ ไม่ใส่น้ำตาลได้ไหมคะไม่ใส่น้ำตาลได้ค่ะเอาที่เราพอใจ ใส่เป็นไส้อื่นได้ไหมคะใส่เป็นไส้อื่นได้ค่ะตามที่เราพอใจ เอาละค่ะมีนาทำแค่6ชั้นเท่านั้นนะคะก็พอแล้วอีก6อันมีนาจะไปทำเป็นไส้แยมเสร็จแล้วเราจะหา ฝาหม้อกลมๆหรืออะไรก็ได้ที่เป็นเส้นผ่าศูนย์กลาง25เซนมาตัด แบบนี้ ก็จะตัดเป็นกลมๆมันจะได้สวยๆไง แค่นี้เอง ตัดให้เขาเป็นกลมๆ ที่เหลือเนี่ยเอาที่เหลือก่อนนะที่เหลือเนี่ยทำยังไง ที่เหลือก็ทำอย่างนี้สิจ๊ะ ทำเป็นเกลียวๆเลยจ้ะ ทำเป็นเกลียวๆแบบนี้จ้ะ ไม่ต้องทิ้งค่ะ นี่ก็ม้วนค่ะ เท่านี้เนี่ย เราก็ไปอบอ้าว มาดูตัวนี้นะคะ ตัวนี้ นี่ค่ะเราก็หาแก้วนะคะคว่ำลงไปแบบนี้เป็นตรงกลางไง เสร็จแล้วเราก็จะตัดสี่มุมก่อน เหมือนเข็มนาฬิกา นี่เราจะตัดสี่มุมก่อนนะคะ แบบนี้ ตามกันทันไหม พอตัดสี่มุมเสร็จเราก็จะตัดตรงกลางของเขาค่ะตรงนี้ เสร็จแล้วพอตัดนี่ได้เสร็จแล้วนะ เราก็จะตัดกลางอีกกลางหนึ่ง แค่นี้เองนี่ นี่เสร็จแล้วเราก็เอาตัวนี้ออก เราก็จะหมุนออกค่ะ หมุนออกแบบนี้ เราก็จะหมุนออกนะคะ ให้มันเป็นได้แบบนี้ นี่หมุนออกแบบนี้ เราจะหมุนเขาออกค่ะ หมุนแบบนี้ 2 รอบ 1 รอบแล้วนะ 2 รอบ มันก็จะมีปลายบรรจบกัน 1 2 ใครอยากหมุนเป็น3ได้ไหม หมุนเป็น3ไม่สวยอะต้องหมุนเป็น2รอบอะ ปลายที่มันหันออกเนี่ย เห็นไหมปลายมันจะมีหันออกกับหันเข้า เอาปลายที่หันออกเนี่ยค่ะ บิดมันขึ้นมา บิดมันขึ้นมา แล้วก็เอามาบรรจบกันแบบนี้ เฮ้ย ถ้าอยู่ไทยจะเปิดสอนแล้วนี่ เนี่ย บิดมันขึ้นมา บิดมันขึ้นมาค่ะ แล้วก็จับเขาบรรจบ เดี๋ยวเราพักแป้งค่ะ เขาก็จะเป็นดาว เดี๋ยวเราพักแป้งนะคะ หาอะไรคุมไว้พักแป้งประมาณ 15 นาที แล้วเดี๋ยวเรามาทำกันต่อ นี่ค่ะ นี่ก็เสร็จอีกหนึ่งอันนะคะ เวลาจะดึงเข้าถาดอบดึงยังไง เอาถาดอบวางไว้แบบนี้นะคะ แล้วเราก็จับตรงนี้ละค่ะ จับเขาดึงสอดเข้ามาเลยแบบนี้ นี่ เห็นไหมคะ ตัวนี้มีนาจะได้2อัน ก็คือตัวนี้ที่ทำจากน้ำงานะคะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะที่ทำจากแยม แยมก็จะสวย ถ้าเป็นแยมราสเบอร์รี่ แยมบลูเบอร์รี่นะ สีจะสวยกว่านี้ ตัวนี้คือแยมสตรอเบอรี่นะคะ มีนาจะอุ่นเตาอบก่อนนะคะ ไฟประมาณ 180 องศา ไฟบนล่างนะคะ ไม่เปิดพัดลม หรือใครจะเปิดพัดลมก็ได้ ล่วงหน้าก่อน 5 นาที ระหว่างรอแป้งตัวนี้เขาขึ้นประมาณแค่ 5 นาที เดี๋ยวเราทาด้วยไข่ขาวนะคะ ที่เรา แบ่งเอาไว้นั่นแหละ ทาให้ทั่ว นี่ ค่ะ อบที่ไฟ 180 องศานะคะ ไฟบนล่างไม่เปิดพัดลม อบมา 20 นาทีค่ะ ตัวนี้ เห็นไหมเอ่ย สวยงาม เดี๋ยวรอให้เขาเย็นตัวลงก่อน แล้วก็ ตัวที่ทำจากสตรอเบอรี่ใครอยากอบเหลืองกว่านี้ก็ได้ค่ะ อยากทาไข่แดงก็ได้ไม่ว่ากัน ตัวนี้ก็คือตัวที่เป็นสตรอเบอรี่นั่นเอง ตัวนี้มีนาจะโรย icing sugar นะคะ คือน้ำตาลไอซิ่งนั่นเอง ตัวนี้มีนาโรยน้ำตาลนะคะ ตัวนี้มีนาไม่โรย
ให้ลูกชายจ้า
หน้าตาน่าทานมาก ฉีกมาให้ดูค่ะตัวนี้ นี่ อร่อยค่ะ เขาจะมีความหนึบนะคะ แล้วก็มีความแบบมีนาบอกไม่ถูกอ่ะ มันนุ่มแต่มันหนึบ แล้วเขาก็จะมีความหวานหน่อยๆค่ะ ของแบบแยมสตรอเบอรี่ที่เราแบบทาลงไปอ่ะ มันคือรสชาติของคริสต์มาส มีกลิ่นอายของเทศกาลนะคะ อยากให้ทุกคนลองทำดูนะ ทาช็อกโกแลตก็ได้ อ่ะ นี่คือของพ่อสามีนะคะ ว่าเขาจะเป็นชั้นๆแบบตรงเนี้ย ยังไงมีนาฝากกดไลค์นะคะ กดแชร์แล้วก็ติดตามให้มีนาด้วยนะคะ คราวหน้าเดี๋ยวเรามาทำขนมคริสต์มาสหรือหน้าเทศกาลกันต่อดีกว่าค่ะ ทำแล้วรู้สึกเป็นสุขและสนุกจริงๆ นี่ของเรา อันนี้อร่อยมากนะ บอกเลย ส่วนตัวเนี้ยก็อร่อยเช่นเดียวกันค่ะ เราจะเอาแบบเนี้ยค่ะ แรปพลาสติกเอาไว้แล้วก็ไปแช่ช่องแข็งไว้ได้เลย พอจะเลี้ยงแขกก็เอาออกมาค่ะ เสร็จแล้วรอให้เขาคลายความเย็น ตกแต่งเสิร์ฟได้เลยจ้ะ